มันหอมแบบน่าทะนุถนอมน่ากินแล้วกลิ่นไม่เหมือนแบรนด์อื่นรู้สึกว่าใช้แล้วมันใช้ง่ายจากที่กันได้ลองมาหลายตัวแล้วกันชอบตัวนี้ที่สุด สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกันก็จะมารีวิวแล้วก็ unboxing น้ำหอมไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งตัวที่กันหยิบยกมาในวันนี้นะคะก็คือตัว Chanel Chance Eau Tendre Eau de Toilette นะคะซึ่งตัวนี้นะคะมาในกล่องซีลแบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งการบอกกันเลยว่าตระกูลแชนเนี่ยตอนนี้ที่มีนะคะโหแชนทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีประมาณหกรุ่นได้ในตอนนี้แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาเรียกง่ายว่าขายดีที่สุดนะคะเดี๋ยวกันมาแกะกันเลย กล่องทำมาได้ดูดีนะคะซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยบอกกันเลยว่าทำมาสีเดียวกันข้างหน้าเป็นสีชมพูนะคะส่วนข้างแล้วเขาก็จะเขียนรุ่นไว้ตรงนี้นะคะซึ่งน้ำข้างในนะคะเป็นน้ำสีชมพูแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้เห็นไหมคะข้างในนะคะก็จะเป็นก้านยาวพอดีกับตัวขวดแบบนี้นะคะฝาของเขานะคะก็จะเป็นฝาสีขุ่นหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวไหนฝาเป็นสีเงินไม่ใช่หรอเป็นเป็นเหมือนเป็นเหล็กสีเงินเงินอันนั้นจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็นรุ่น Eau de Parfum นะคะจะอันนี้จะเป็นรุ่น Eau de Toilette ซึ่งขอบอกว่าน้ำหอมตระกูล Chanel Chance เนี่ยตัวรุ่นที่ขายดีที่สุดเนี่ยกันยกให้เป็นตัวสีชมพูเลยเป็นลูกรักหนึ่งตัวเลยนะคะแล้วจากที่กันได้ลองมาหลายตัวแล้วกันชอบตัวนี้ที่สุดเรามาฉีดกันเลยเอาจริงๆคือตัวนี้เป็นตัวที่กันใช้บ่อยที่สุดรู้สึกว่าใช้แล้วมันใช้ง่ายส่วนผสมหลักๆของในเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นหลักๆก็คือจะเป็นพวกเกรปฟรุตนะคะควินมีกลิ่นอ่อนๆของ jasmine อยู่ข้างในด้วยนะคะแล้วก็ base ของเขานะคะก็จะเป็นพวก white musk นะคะพวกนี้ก็จะทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นมากขึ้นนะคะซึ่งใช้สำหรับเจ้าตัวนี้มันจะเป็นดอกไม้ที่อยู่ในโทนของ fruity floral นะคะก็จะคือเป็นผลไม้ผสมกับกลิ่นดอกไม้ใช้ง่ายนะคะสามารถใช้ได้ทุกวัยนะคะคำว่า tendre เนี่ยมันแปลว่าอ่อนโยนนุ่มนวลนะคะดังนั้นเนี่ยฉีดตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบามันสบายมันแบบชิลมากแต่หอมมากแล้วก็น่ารักมากนะคะแนะนำให้หลายๆคนได้แบบลองใช้กันนะคะกันเชื่อว่าหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกับกันนะคะว่ามันหอมหอมจนเตะจมูกอะรู้สึกว่าใช้แล้วมันอยากใช้ซ้ำแต่ว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะติดไม่ทนหรือเปล่าเห็นมันเป็น Eau de Toilette มันทนนะคะกันฉีดนะตอนประมาณเที่ยงใช่ไหมประมาณสี่ทุ่มเนี่ยกันยังได้กลิ่นเจ้าตัวนี้อยู่เลยนะคะก็สามารถได้กลิ่นแล้วก็ติดทนมากๆนะคะไม่ต้องฉีดเยอะนะคะอ่าหลายคนเคยถามว่าหาเลขโค้ดนะคะว่าเลขโค้ดของเขาอยู่ตรงไหนบนกล่องนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะเลขโค้ดเห็นไหมคะซึ่งเลขตรงนี้ก็จะเป็นเลขเดียวกันกับที่อยู่ตรงหลังขวดตรงนี้นะคะจะเป็นเลขเดียวกันนะคะซึ่งเขาจะรู้ได้เลยสามารถเช็คได้นะคะราคาที่ช็อปเนี่ยค่อนข้างแพงทีนี้เนี่ยใครที่แบบอยากลองอ่ะกันก็เอามาแบ่งขายเช่นกันนะคะตัวนี้นะคะแบ่งแบบนี้นะคะแบ่งแบ่งใครที่แบบว่าซื้อขวดใหญ่ไปแล้วอยากเอ่อพกพาติดแบบไปทุกที่ฉีดได้ระหว่างวันนะคะก็ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะหาขวดมาแล้วก็แบ่งแบบนี้นะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วฝากติดตามร้านร้านของกันหน่อยนะคะ Toperfumeshop นะคะสามารถเช็คได้นะแค่นี้นะคะมันหอมแบบน่าทะนุถนอมน่ากิน ดอกไม้ผลไม้ผสมผสมกันแล้วกลิ่นไม่เหมือนแบรนด์อื่น ไม่มีใครมาทดแทนนางได้นะคะ กันบอกเลยว่าต้องลอง โอเคนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็กดที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ ได้เลยหรือว่าจะทักเข้ามาในเพจก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ กันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันหน่อยนะคะ เพื่อที่กันจะได้หาน้ำหอมตัวอื่นๆนะคะ มารีวิวแล้วก็มา unboxing ให้ดูอีกนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ต้องดูกันก่อนนะว่าของแท้หน้าตาเป็นยังไงเวลาเราซื้อเราจะได้ไม่พลาดนะคะบ๊ายบายค่ะ